คลื่นแรงมากลองถ่ายหลังนี้อุ้ยโคตรสวยเลยอ๋อเดี๋ยวพระอาทิตย์ขอมุมไป นี่ แสงแยงตา เย้ย อีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ย ถ้าเรากำจัดศัตรูหมดแล้วอ่ะ เราจะเป็นอิสระได้ไหมนะหยี โอ้ หมวกจะปลิวเลยอ่ะดูหมวก กลางแบบ <laughs> กลางเลย โอ้
เราจะมาอธิบายกับลมทะเลกันนะครับ
มาสวัสดีทุกคนก็นะฮะสวัสดีครับก่อนมาก็ เดี๋ยวผมจะพูดอีกแล้วนะแล้วก็ ไม่ได้กลับมาคอนเทนต์นี้นานเลย คอนเทนต์ท่องเที่ยวเนี่ย นานจริงอะนานมากที่ไม่ได้กลับมาใช่อันนี้นานๆทีทำนะแล้วก็ที่มาทำเนี่ยเพราะวันนี้แบบเพราะว่าการเที่ยวครั้งเนี้ยเป็นทริปใหญ่อยู่ไม่ได้ไปเที่ยวนอกประเทศ ไปเที่ยวที่เราจะไปเที่ยวครั้งนี้คือเกาะล้านนะก็คือเกาะล้านเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะล้านซึ่ง จะออกเดินทางพรุ่งนี้นะตอนตี 4ผมมาเปิดตอนนี้ตอนประมาณ 3:40 กว่านะเดี๋ยวผมจะรีบนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นตี 4ไปเร็วๆละผมมาถ่ายก่อนนอนแล้วถามว่าทำไมผมถึงต้องมาถ่ายก่อนนอนแล้วก็ ทุกคนคงไม่อยากเห็นผมตื่นมาตี 4แล้วก็แบบพูดเสียง สวัสดีครับทุกคนแล้วก็อยู่ก็วูบลงไปแล้วครับผมคิดว่าพรุ่งนี้ตี 4ผมน่าจะแบบวูบก่อนแน่ๆเพราะงั้นผมเลยรีบมาเปิดตอนนี้ฮะโอเคแล้วก็ ตอนนี้นะผมเพิ่ง เราเพิ่ง cast กันเสร็จเลยนะ cast ไอ้ Minecraft 100 วันนะฮะ EP 5เสร็จพอดีเลยนะแท็กเนาะ
Minecraft 1,000 วัน
1,000 วันละ100 วันโอ้ก็ระวังจะตายแล้วพี่นะก็ ผมเพิ่ง cast เสร็จสดๆร้อนๆเลยนะก็อยู่กับมิงนิ่งแล้วก็แท็กซึ่งมิงนิ่งกินข้าวอยู่ตอนนี้เหลือแท็กนะอยู่ผมกับแท็กใช่ฮะก็ฝากคอนเทนต์100 วันด้วยนะ <laughs> โปรโมทอันนี้โปรโมทอันนี้โปรโมทเจอพรุ่งนี้ตอนตี 4ครับแล้วก็เดี๋ยว อาจจะไม่เจอผมตี 4พรุ่งนี้แต่อาจจะเจอผมที่สนามบินเลย <laughs> ผมอาจจะแบบรู้ตัวทีที่สนามบินแล้วนะมาเพราะงั้น <coughs> เจอกันอีกทีที่นู่นครับและกุสมาครับปุ๊บปุ้ยนอนกันละผมไม่บายละ
Lingang guli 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 wacha.
ต้อนรับเช้าสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษแน่นอนครับสนามบินอยู่แล้ว <laughs> มาไม่พูดพร่ำทำเพลงได้ไหมครับตอนนั้นผมก็ไปรีบลงตั๋วนะฮะก็ผมสมัครตั๋วออนไลน์เรียบร้อยนะก็ไปรับตั๋วลงทะเบียนแล้วก็เอากระเป๋าฝากนะครับตอนนี้คือกำลังจะเดินไปนั่งรอเครื่องบินละซึ่งตอนนี้ แม่งบอกเลยว่าโคตรเช้ามากแล้วก็สถานที่แม่งโคตรสวยมากเลยมันคือแบบผมไม่ได้แบบมาสนามบินนานแล้วไงแม่งตื่นเต้นหน่อยๆตอนนี้ ตอนนี้เรารอเครื่องบินครับก็เครื่องบินเราจะมาตอนประมาณ6 โมงนะซึ่งตอนนี้ที่ผมนั่งรออยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นเวลาตี 4นะ ก็นั่งรอกันยาวๆแล้วก็หาอะไรกินแถวนั้นนะ เอาละแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะคนก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วซึ่งครั้งนี้เนี่ยคือแบบผมค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะว่าครั้งเนี้ยเป็นแบบแทบจะผมเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าผมจะได้ไปเหยียบกรุงเทพเลยนะว่าเอาจริงๆผมเป็นคนเชียงใหม่ไงแล้วแบบอุ้ยอันนี้ครั้งแรกนะเว้ยคือแบบผมได้ไปเหยียบกรุงเทพอะ คือแบบผมตื่นเต้นมากที่ว่าผมจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพนะแล้วก็ ลืมบอกไปว่าครั้งนี้จะไปเที่ยว PATTAYA ใช่ครับวันนี้ก็เป้าหมายที่ PATTAYA นะซึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งเครื่องบินนี้ไปที่กรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็ต่อกรุงเทพไป PATTAYA
ขอความกรุณาทุกท่านนั่งประจำที่ค่ะ
Hello.
2,000 years later.
เอาละหลังจากเดินทางมา2 ชั่วโมงในที่สุดแล้วก็ถึงกรุงเทพทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะเรียกว่าไงไปแบบรับกระเป๋านะเพราะว่าผมฝากกระเป๋าไว้แต่ในสุดวันนี้ก็มาถึงครับผมเป็นไงครับวิวสนามบินแบงคอก <laughs> เนี่ยมาเหยียบแบงคอกครั้งแรกเลย อุ้ยมีทางเลื่อนให้ด้วย เอาจริงนะการมาเที่ยวกรุงเทพครั้งนี้ทำให้ผมแบบรู้สึกว้าวจริงๆทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยอันนี้คือเป็นสนามบินนะตอนนี้ผมอยู่ในสนามบินที่กรุงเทพนะนี่ทุกคนดูนี่สิครับเนี่ยมีที่แบบชาร์จแบตสาธารณะด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะที่แบบผมอึ้งสุดเลยก็คือแบบเซเว่นด้วยทุกคนดูดิมินิเซเว่นเล็กแค่นี้อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วแบบมินิเซเว่นนี้เนี่ยโอ้โหแม่ง อารมณ์เหมือนแบบเด็กเข้ากรุงอะ <laughs> เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเลยตอนเนี้ยว้าวมากเลยอุ้ยอันนั้นคือตื่นเต้นมากครับทุกคน แล้วตอนนี้ก็นั่งกินข้าวเช้ายาวครับอันก่อนหน้านี้ที่อยู่สนามบินที่นู่นนี่คือไม่ได้กินข้าวเช้านะอันนั้นแค่กินของว่างเฉยแล้วก็ตอนนี้อันนี้กินข้าวเช้าของเทนะฮะก็มากินข้าวเช้าที่เซเว่นหาอะไรซื้อกินที่เซเว่นนะแล้วก็นั่งรอรถทัวร์ยาวเลยนะฮะวันนี้เราไปกับรถทัวร์ซึ่ง โอ้รถทัวร์มาประมาณ9 โมง 10 โมงนะฮะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เพิ่ง8 โมงเอง 10 โมง 11 โมงโอ้โหบอกเลยว่าอีกไกลฮะนั่งรอยาวอีกแล้วแล้วก็ระหว่างนั่งก็นั่งเล่นเกมนั่งเล่นอะไรไปนะ <laughs> เพราะก็มันไม่มีอะไรทำ
One eternity later.
กว่าจะมาพี่ชายนั่งรอจนโอ้โหจนตอนนี้จะบ่ายแล้วจะเที่ยงแล้ว11 12แล้วตอนนี้ที่ไม่ใช่พิซซ่านะ <laughs> โอ้ยกว่าจะมาหลับไปได้หลายตื่นแล้วพี่ อันนี้เขาก็จะว่าให้เก็บกระเป๋าแบบว่าใต้ท้องรถนะ และตอนนี้คือวิวเมืองกรุงที่ทุกคนจะได้เห็นครับ นี่คือเป็นวิวเมืองกรุงนะซึ่งแบบผมมาเมืองกรุงครั้งแรกก็แบบจะตื่นเต้นอย่างนี้แหละทุกคน <laughs> ไม่ใช่หรอกมาก็นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะนั่งรถทัวร์ไป ไม่ใช่รถทัวร์ต้องนั่งไปประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงเพื่อไปถึง แถวๆใกล้ๆ PATTAYA ประมาณ PATTAYA ใช่ถึง PATTAYA แล้วก็ต้องนั่งอันเดรถต่อไปทะเลนะ และในที่สุดแล้วก็มาถึง PATTAYA ทุกคนซึ่ง มาตอนนี้อุ้ยทะเลกว้างไกลสวยใหญ่มากนะซึ่งเอาจริงนะผมบอกตรงก็ ล่าสุดที่ผมมาทะเลเนี่ยเหมือนผมจะเมื่อประมาณแบบเมื่อแบบน่าจะประมาณ 7-8 ขวบประมาณนี้ฮะที่ว่าผมมาทะเลล่าสุดนะ อุ้ยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยอุ้ยเห็นทะเลแล้วอยากโดดลงไปแล้ว จมน้ำตาย
Please help me.
<laughs> นะมาก็เดี๋ยวตอนนี้แบบผมมาถึงแล้วนะก็ฟ้าสีครามสดใสสีครามบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่สีครามไปก่อนกัน <laughs> นะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะนั่งเรือไปเกาะล้านต่อนะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอยากแตะทะเลแล้วละ มาซึ่งตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะตอนนี้ก็รอเตรียม PATTAYA ครับซึ่งในแบบเรือก็มีชาวต่างชาติด้วยเนาะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ ถือโอวัลตินนี่มาตั้งแต่ตอนอยู่เซเว่นที่สนามบินกรุงเทพแล้ว โอ้ปะโถมา go to เกาะล้านทุกคนแล้วก็ วิวทิวทัศน์ตอนนี้แม่งลมแรงมากทุกคนก็รู้สึกเหมือนข้าพเจ้าไม่มีศัตรูเลย เราพักเอาละและหลังจากที่ผ่านแบบโหมาประมาณครึ่งกว่าชั่วโมงนะซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเกาะล้านใช่ในที่สุดก็ได้เห็นทะเลแบบใกล้ๆชิดแล้วแต่ยังลงไม่ได้ทุกคนตอนนี้ผมต้องไปที่หอพักก่อนนะ โอ้ยหมวกจะปลิวเลย หมวกจะปลิวเลย โอ้ หมวกจะปลิวเลยอ่ะโอ้หมวก กลางแบบ กลางเลย โอ้
เราจะมาอธิบายกับลมทะเลกันนะครับ
สวยมากสวยมากเดี๋ยว
หัวจะปลิวแล้วว่าเมื่อกี้มัน
โทรศัพท์ก็จะปลิว ลมโคตรแรง ขึ้นฝั่งได้ไม่ถึง15นาทีนะคนก็จะมีรถของโรงแรมมารับนะเพราะว่าตอนนี้ผมจองโรงแรมไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อนแล้วค่อยแบบว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่อยไปทะเลอีกทีหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวผมระหว่างนี้ผมก็เก็บภาพไปสวยไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะ เอาละแล้วเมื่อเราถึงหอพักนะครับคนแล้วก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเข้าห้องและนี่ก็คือห้องของเราเองนะคนแล้วก็เดี๋ยวนะทำไมเขากล้องไม่โฟกัสวะ และนี่คือสภาพห้องเราทุกคนก็ข้างบนจะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเตียงแบนหนึ่งเตียงนะเอ้ยผมว่าห้องสวยนะก็จัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะพร้อมจะไปลุยน้ำแล้วก็ตอนนี้ผมขอเก็บเสื้อแดงผมก่อนเสื้อแดงประจำตัวผมอะไม่ใส่มาตั้งแต่ก่อนออกบ้านแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ ใส่ชุดว่ายน้ำอะเนี่ยหลังจากเช่ามอเตอร์ไซค์มาได้หนึ่งเครื่องนะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปกินข้าวกัน เช่ามอเตอร์ไซค์ครั้งนี้โคตรคุ้มนะทุกคนก็เลยครับหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวเมืองแล้วก็ตอนนี้ก็มาที่ร้านอาหารแล้วนะและแน่นอนครับว่าเกาะล้านแน่นอนก็ต้องเด่นเรื่องอาหารทะเลอยู่แล้วฮะอาหารทะเลมาเต็มเลยแต่ผมชอบข้าวผัดกับยำกุ้งสุดละ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคนก็เตรียมตัวไปชายหาดต่อนะซึ่งชายหาดที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นชายหาดที่1ใน7ชายหาดนะซึ่งเกาะล้านเนี่ยจะมีทั้งหมด7ชายหาดตอนนี้เรากำลังไปที่ชายหาดที่1นะแต่บอกเลยว่าระหว่างทางวิวเมืองโคตรสวยทุกคนเอาจริง ดีที่เช่ามอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
โคตรสวยเลย ยอดเยี่ยมเลย โอ้โห โคตรกว้างเลย ทะเลคือตรงนู้น ตรงนู้นคือทะเล
สักพักก็เราก็มาถึงนะครับก็ ชายหาดที่1ของเรา
เนี่ย หัวหินนะมีดินมีหอยแล้วจะเป็นเมืองนะตรงนั้น เนี่ย มันจะเป็นเมืองเว้ยของกรุงเทพ เนี่ยแล้วก็นี่ไอ้หยี ไอ้หยีนู่นละนะเห็นไอ้หยีไหมนั่นน่ะไอ้หยีอยู่นู่นละไอ้หยีแม่งเล่นน้ำก่อนใครเลย เนี่ย จริงๆนะมี banana boat ด้วยลองดู banana boat ที่นี่แบบมีทรายมันแข็งพอจะทำปราสาททรายได้ป่ะนะฮะ banana boat แล้วก็มีอะไรด้วย เนี่ย banana boat อยากเล่นว่ะ แต่เดี๋ยวเรากันไม่ใช่วันนี้ทราย เดี๋ยววันหลังมาเล่น โอ้เลย โอ้ผมจะลองลงแล้วว่ะ เฮ้ยรีรอรีช้าอะไรลงกันเลยไอ้หยีนู่น อุ้ย อุ้ยโดนน้ำอะไรแล้ว โอ้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นค่อนข้างแรงนะผมไม่ลงลึกมากผมลงก็ตื้นๆพอ ชุดเราพร้อมแล้วขออย่างเดียวโทรศัพท์อย่าตกก็พอ เนี่ย พี่ โอ้พี่ชาย พี่ชายโอ้ bro bro มันขึ้นมาเลย bro โอ้พี่ชายก็ไปโฟกัสอีกแล้วเนี่ย เนี่ยเย้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ เชโดก็สวยเลย โอ้ เย้ย อีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ย ถ้าเราก็จะสตูหมดแล้วอ่ะ เราจะเป็นอิสระได้ไหมนะเย้ โอ้โหขึ้นอย่างไรโอ้จะปิว โอ้เลยชี่โอเคผมเริ่มเปียกแล้ว ไม่ใช่เริ่มละเปียกแล้ว นะฮะ คลื่นแรงมากลองถ่ายหลังนี้โอ้ยโคตรสวยเลยอ๋อเดี๋ยวพระอาทิตย์ขอดูพระอาทิตย์ เนี่ย แสงแยงตาผมว่าขึ้นมาเริ่มถึงครึ่งตัวมาละมันถึงแขนผมละ โอ้ยเจ๊ บาดแผลกลางหลังเป็นความละอายของนักดาบอ่ะ มีคนเล่นบานาโบตรงนั้นด้วยเอ้ยซิ่งเลย
ทุกคนคิดว่าที่นี่คลื่นแรงใช่ไหมครับก็ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าชายหาดต่อๆไปเนี่ยบอกเลยมีชายหาดที่คลื่นแรงที่สุดด้วยและโคตรสนุกครับผมยกให้ชายหาดนะเป็นชายหาดที่แบบสนุกมากๆนะเดี๋ยวรอดูกันเลย
ครึ่งตัว โอเคครับวันนี้ละ เนี่ยผมตัวสูง โอเคตัวสูงก็ไม่ช่วยแล้วครับ โอเคทุกคนตอนนี้ถึงจุดที่ผมต้องยืนเริ่มต้องแบบขยิงเท้าแล้ว ขยิงเท้าเลยขยิงเท้าเลย โอเคโอ้ย คลื่นนี่ก็โอ้โหคลื่นโอ้โห พี่ชาย ทำไมขามามันไม่ขึ้นไม่แรงขนาดนี้วะทำไมขาขับไม่ขึ้นแรงจังเนี่ย นี่แหละฮะ โอ้โหพี่ อ๋อ ไอ้หยีก็นั่งสบายเหลือเกินนะ
หลังจากถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็เล่นน้ำกันพักใหญ่ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยว ผมมีวิวตอนขากลับให้ทุกคนด้วยบอกเลยว่าสวยมากครับเพราะว่าตอนนั้นกล้องผมเหมือนแบบ โดนสะเก็ดน้ำใส่ด้วยแล้วแม่งเวลาถ่ายแม่งอุ้ยแสงโคตรสวยทุกคนเดี๋ยวพาไปดูฮะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะภาพที่ผมถ่ายมาตอนขากลับอะสวยมากๆฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลืมบอกนะว่าทริปครั้งนี้เรามา3วัน2คืนซึ่งจะไปกันไม่น่าจะครบ7หาดนะผมเหมือนจะไปได้แค่6หาดนะอีกหาดหนึ่งก็คือหาดกวดที่เราไม่ได้ไปนะคือมันมีแต่กรวดเลย ตกลงกันว่าจะไม่ไปกันนะซึ่งบอกเลยว่าแต่ละหาดสวยมากฮะทุกคนเดี๋ยวขอ spoil เลยว่าในข้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะมีหลายหาดที่สวยกว่านี้เยอะมากฮะนี่แค่จิ๊บจิ๊บน้ำจิ้มน้ำจิ้ม พอถึงหอก็มืดแล้ว ตอนนี้ก็นั่งพักชิวๆแล้วก็ชมวิวชมจันทร์ไปนะ ซึ่งเดี๋ยวผม ว่าจะเดินเล่นแถวหอพักอยู่นะ เดี๋ยวไปสำรวจหอพักกัน ลมแรง วันนี้ได้แบบน้ำชุ่ม ว้าว เฮ้ยเอาจริงแม่งกล้องกากว่ะ เฮ้ยทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นจริงน่ามันสวยมากนะเว้ย ไหนกล้องมันกากเกินทุกคนเพิ่งนะ โอ้โหแม่ง กล้องมันกากเกินนะทุกคนโทษที เฮ้ยแต่สวยจริงๆทุกคนมุมนี้เดี๋ยว เขากล้องอาจจะดีกว่านี้น้ำนี้เขาเหมือนจะไม่เขาจะปิดตอน4 ทุ่ม ใช่ครับอันนี้ตอนซึ่งตอนนี้ เวลา สองทุ่มสิบสาม ยังเล่นได้อยู่ แต่วันนี้บรรยากาศดีมากนะฮะ นี่สวยชาติเฮ้ยตรงนี้น่าถ่ายมาก ห้องผมอยู่ตรงนี้เนาะห้องผมอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็ ต้นสวยมากนะ เราเจอสปายคนหนึ่งที่มาชมกับเราอะทุกคน เนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ข้างล่างนะเราขึ้นมาบนได้แล้วอะ โอ้ ได้ไงวะ
2,000 years later.
หลังจากที่ชมจันทร์ชมวิวแล้วนะก็หลังจากนั้น2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยผมก็มาเข้านอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปลุยชายหาดอีกหลายชายหาดอยู่มาซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมคงต้องแบบว่า ไปเจอพรุ่งนี้แล้วกันเนาะพรุ่งนี้แล้วกัน เอาว่าคุณหมอก่อนคุณหมอจุ๊บจุ๊บจุ๊บหมอสลีปปิ้ง <laughs> อะไรวะ สวัสดีทุกคนก็ กลับมานะครับตอนนี้ก็ตอนเช้าตอนเวลา 8:29นะเกือบ 8:30 ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะก็คือ รีสอร์ทของเราเนี่ยเขาจะเลี้ยงข้าวเช้าให้นะตรงนู้นซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกมานั่งกินละเพิ่งตื่นก็จะมานั่งกินละมาเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ซึ่งข้าวเช้าที่ทางหอพักเขาเตรียมให้เนี่ยก็เขาจะเสิร์ฟเป็นข้าวต้มนะแล้วก็ของว่างจะเป็นขนมปังปิ้งนะซึ่งบอกเลยว่าขนมปังปิ้งเสิร์ฟดีมากฮะน่ากินมากแล้วก็มีโอวัลตินด้วยนะซึ่งขนมปังปิ้งเนี่ยเราต้องแบบว่าเอาแยมมาทาเองนะก็จะมีแยมสตรอเบอรี่แล้วก็เนยว่าบอกเลยว่าแซ่บหลายแซ่บอีกจริงๆฮะบอกเลยไม่ได้โม้ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวใส่ชุด UV เรียบร้อยนะครับเตรียมจะออกไปชายหาดต่อไปละแต่บอกเลยฮะว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากแล้วบอกเลยว่าวิวระหว่างทางเนี่ยโคตรสวยนะวันนี้
นี่ วิวโคตรสวยเลยตรงเนี้ยเห็นเมืองเห็นเกาะนู้นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
กว่าจะถึงหาดที่2ทุกคนก็วิวเมืองสวยมากฮะบอกเลยว่าแนะนำให้แบบเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ไป ลองขี่เล่นดูนะบอกเลยว่าสวยจริงๆฮะและนี่คือบรรยากาศชายหาดหาดที่2ฮะก็ มีที่เล่นน้ำเหมือนเดิมฮะแต่ว่าคลื่นที่นี่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันไม่ค่อยหนุกฮะเพราะผมแบบชอบคลื่นแรงๆเนาะซึ่งเดี๋ยวอนาคตก็จะมีคลื่นแรงอีกแต่ว่าบอกเลยว่าวิวที่เนี่ยสวยมากฮะสวยจริงๆ
หัวหินมีหินห้อยหลุมกุ้งฝอยหินย้อยปะการังแบบนี้ เพราะว่าไม่น่าใช่หินแล้วว่าปะการังอะไรต่อไปดีกว่า มันเห็นเส้นขอบฟ้าเลยอะ นู่นเห็นเส้นขอบฟ้าเลย
Nope.
เรือแล่นอยู่ด้วย
เรื่องหัวหินนี่บอกเลยว่ายกให้ชายหาดที่2แล้วเพราะแบบโอ้โหพวกหัวหินหรือว่าคราบปะการังนี่เยอะมากๆครับบอกเลยว่าตรงเนี้ยเยอะมากๆเลย ใครอยากจะเซลฟี่กับหัวหินหรือว่าแบบคราบปะการังนี่แบบมาที่นี่ครับบอกเลยว่าสวยจริงๆ
เฮ้ยรู้ป่ะ หนึ่งในแร่ที่มันตกอยู่แถวเนี้ยมันบางสักอันหนึ่งมันอาจจะมี แร่โบราณไม่ก็วัตถุโบราณที่มันฝังในหินลอยมาตามทะเลก็ได้ด้วย คลื่นก็สบายทุกคนดูสิฮะขนาดหมายังมารับคลื่นเลย
แล้วก็ปิดจบ part นี้ด้วยหาดที่2แล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะจริงๆอยากจะแบบว่าทำให้ว่าแบบจบหมดทั้ง7หาดภายในคลิปเดียวก็เถอะแต่ว่าแม่งมันยาวไปฮะอันนี้แค่2หาดก็แบบโอ้20นาทีแล้วแต่ว่าคลิปหน้าบอกแล้วคลิปหน้าสวยกว่านี้เยอะมากครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามชมนะมาเอาว่าคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> กูดเมาครับ จุ๊บหมอจุ๊บหมอ What the fuck กูดเมาพอแล้วเอ้ย